สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ร้านน้องพรบิวตี้กันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาทำการดัดฟอยล์นะครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ เกิดมา สี่สิบ ปีแต่ยังไม่เคยทำเลยครับ วันนี้จะมาดัดฟอยล์กระชากไวนะครับ ด้านบนนี้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์เนี่ยจะทิ้งไว้ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครทำเองไม่เป็นนะครับ ก็แนะนำร้านนี้นะครับ น้องพรบิวตี้นะครับ เริ่มต้นด้วยการนำฟอยล์มาวัดก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็เอาฟอยล์เนี่ยมาลองพันดูก่อนครับว่ามันพอดีหรือเปล่า พอพอดีแล้วเราก็ชโลมน้ำยาลงไปนะครับ แล้วก็จัดช่อครับ หลังจากจัดช่อก็เอาฟอยล์มาม้วนครับ เป็นแบบนี้เลยทุกคน นี่ หลังจากจัดช่อม้วนฟอยล์แล้วก็ทิ้งเวลาไว้สักพักหนึ่งครับ นี่ ได้แบบนี้แล้วครับทุกคน และนี่คือน้ำยาดัดที่ทำให้ผมอยู่ทรงนานขึ้นนะครับ ก็แกะฟอยล์ออกมาแล้วก็หยอดลงไปแล้วก็พันฟอยล์ไว้เหมือนเดิมครับ รอสักพักหนึ่งครับ หลังจากนั้นก็ไปสระครับ แล้วก็หมักไว้แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นแกะออกมาก็จะเป็นทรงนี้เลยนะครับ แล้วก็นี่ครับช่างตัดผมเขาก็เซ็ตผมให้ดูครับว่าจะประมาณไหนครับ แต่ผมก็แอบกังวลอยู่นะครับว่าตื่นเช้ามาเนี่ยจะเซ็ตยากหรือเปล่า แต่เดี๋ยวตอนท้ายผมขึ้นภาพตอนเช้าให้ดูครับ ออกมาเนี่ยอย่างเท่เลยทุกคน และใครที่อยากเปลี่ยนลุคนะครับ แนะนำเลยทรงนี้นะครับ โคตรเท่ เท่สุดๆไปเลยทุกคน และถ้าใครทำไม่เป็นนะครับ ก็แนะนำเลยร้านน้องพรบิวตี้นะครับ ผมจะทิ้งพิกัดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ทุกคน ยังไงก็ไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ ออกมาโคตรเท่เลยดูดิดีใจมีคนช่วยถ่ายให้แล้ว โอ้โห ถือถ่ายคนเดียวอยู่ตั้งนาน เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับทุกคนกับทรงผมดัดฟอยล์กระชากใจวัยรุ่นตอนปลายนะครับ สี่สิบ แล้วเป็นไงวัยรุ่นขึ้นไหม ยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และนี่คือสิ่งที่เราทำมานะครับ และมาดูตอนเช้ากันนะครับ เป็นยังไงก็ยังเท่เหมือนเดิมนะครับทุกคน โอ้โห ถูกใจมากๆเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากลองทำนะครับ อุปกรณ์ก็อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ และใครที่ไม่สะดวกทำนะครับ ก็แนะนำเลยร้านน้องพรบิวตี้ครับ มั่นใจได้ครับ ออกมาเท่แน่นอน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ